หมอลำเต้ยโสตายมาแล้วครับพี่น้อง ค่ำคืนของวันพุธที่ 13 เมษายน 2565 ณ บริเวณวัดศรีจันทร์โพธาราม ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ พบกับคอนเสิร์ตหมอลำจากเมืองขอนแก่น มาตรฐานวงใหญ่ กับฉายา หมอลำเต้ยโสตาย หมอลำคณะคำผุนร่วมมิตร
อยากกอดอายจาก2 นาทีอยากกอดแค่นี้เพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพอนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาคลองก็มากอดน้องจาก2 นาที
สุดยอดหมอลำเต้ยโสตาย คำผุนร่วมมิตร นำทีมงานโดย คุณพ่อวิทูลพานคำ และนางเอกสาวประจำทีมงาน น้องบาสปฐมนันท์
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั้นได้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้อง
พร้อมกับพระเอกหนุ่มคู่ใจ นิวมุกดา เจ้าของผลงานเพลง เอิ้นน้องไส้หมอหนึ่ง และผลงานเพลง สัญญาหักที่คำชะโนด
ไกลเฝ้ารอ ยังหวังทักขอก่อยรักผูกพันเพราะน้องคือคนสำคัญ ที่รักกันหวานชื่นลืมคำสัญญาหรือว่าเธอไปเป็นอื่น เฝ้าคอย
พร้อมทายาทคำผุน เช่น น้องเบนพงศกร น้องเดียสรัน พระเอกนางเอกหนุ่มหล่อสาวสวย น้องนางหางเครื่องมากกว่า 200 ชีวิต พร้อมเครื่องเสียงที่ดังกระหึ่มสนุกขำฮากับทีมงานตลกแนวหน้าของเมืองไทย คำผุนร่วมมิตร จัดฉากใหม่ พร้อมระบบไฟ แสง สี เสียงอลังการงานสร้างม่วนกันแน่นอน กับหมอลำเต้ยโสตาย คำผุนร่วมมิตร
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุงนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า
ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงร่วมสมัย สืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสาน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อม่วนซื่นโฮแซวไปกับ หมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรค่ำคืนของวันพุธที่ 13 เมษายน 2565 นี้ ณ บริเวณวัดศรีจันทร์โพธาราม ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์งานนี้จวดอย่างเดียวพี่น้อง
หมายไกลมีสามสองส่งน้องไปเป็นประจำห้ามงงเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากใจบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนางขอความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองครวญครางจะตอบไม่ตอบไปไม่บังคับตามใจเอวบาง